ให้กำลังใจหนุ่มศรรามค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าศรรามชีวิตพลิกต้องประทังทุกการกิน กินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจนป่วยเป็นโรคนี้ค่ะศรรามเองนั้นนะคะเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากค่ะสำหรับเขาแล้วต้องบอกว่าโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน ปัจจุบันเนี่ยอายุ 49 กันแล้วค่ะ เป็นพระเอกในดวงใจของใครหลายๆคนก็ว่าได้ ล่าสุดนี้เจ้าตัวก็ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวได้อย่างดีเลยนะคะ เมื่อฉลองวันพ่อที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่เองก็ได้ออกมาโพสต์ภาพค่ะ พร้อมกับลูกสาวสุดที่รัก เจอดราม่าว่าลูกสาวพัฒนาการช้าบ้าง คอมเมนต์ไหนทนไม่ไหวพ่อศรรามแคปฟ้องกันรัวๆแล้วค่ะ ยังอัปเดตอีกหลายตอนนะคะให้ติดตามกันว่า ในรายการนี้ก็มีการอัปเดตผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ เปิดที่มาทำงานหนักมา 7 วันเพื่อลูก แต่มีความเสียใจเรื่องอะไร คือมันค่อนข้างเกิดภาวะนิดนึงครับ แต่ก่อน วีจิเองจะคลอดเนี่ยยังไม่ได้แยกครอบครัวก็ติดต่อสื่อสารวิดีโอคอล แต่พอโควิดเราก็ได้มีโอกาสอยู่กับลูกมากขึ้น โควิดหายเราก็กลับมาถ่ายละครต้องเดินงานทำงานเดินทางบ่อย วีจิต้องเข้าโรงเรียนด้วย เวลามันไม่ตรงกัน หาโทรศัพท์เองก็ไปตอนที่เราเบรก เขาเองน่ะหลับแล้วก็คุยไม่ได้แล้ว ใจเสียเหมือนกันนะ บางทีเนี่ยเสร็จตกดึกโทรหาลูกสาวก็คือหลับไปแล้ว พอตื่นมาก็แต่งหน้าเลย ถ่ายงานต่อลูกไปโรงเรียน ใจแป้วเหมือนกัน บางทีกลับมานั่งอยู่คนเดียวเข้มแข็งทำใจอดทน พอโทรหาเขามันก็ได้ประโยคที่ดีกลับมา ก็คือป๊าป๊าดูแลตัวเองดีๆนะ และป๊าป๊าสู้ๆนะ ใจเรามันก็พองโต ช่วงหนึ่งที่ร่างกายพี่ไตวายเฉียบพลัน น้ำเข้าไปเลี้ยงในร่างกายไม่พอ ค่าไตสูงระบบร่างกายนั้นเสียก็ต้องให้น้ำเกลือ แล้วเราก็เป็นโรคจิตกันอะไรต้องกินแบบติดๆกันเป็นหลายๆเดือน ข้าวไข่เจียวก็ทุกมื้อเป็นอาทิตย์ สิ่งที่ชอบกินประจำก็คือเวลาดูฟุตบอลคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกรอบๆโรยผงชูรส สาเหตุมันอาจจะไม่ใช่ตรงนั้นทั้งหมดหรอก แต่พฤติกรรมรวมๆเนี่ยก่อน พอทายพอหายไปแล้วเอะใจ เพราะเรารู้สึกแพ้คัน เหมือนกับเป็นลมพิษไปหาหมอฉีดสเตียรอยด์จะทำให้ลมพิษมันยุบ ระหว่างรอก็เช็คทุกอย่างก็เจอไตวายเฉียบพลัน อาจจะตายได้เลย ก็เลยทำการกู้ไตทันทีให้น้ำเกลือประมาณ 6-7 วัน ต้องบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยก็ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณหนุ่มค่ะ